สงครามอิหร่านกับอิสราเอลวันนี้เข้าสู่วันที่สี่นะครับยังไม่มีสัญญาณใดๆเลยครับว่าจะมีการเจรจา ถึงแม้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นี่จะขึ้นข้อความในโซเชียลมีเดียกี่ครั้งก็ตาม ก็ดูเหมือนว่าผู้นำของทั้งสองประเทศนั้น คิดว่ามันเป็นจังหวะเดียวเท่านั้นแหละที่จะจัดการกับฝ่ายตรงกันข้ามให้ราบคาบได้ โอกาสทองในความเห็น การประเมินของแต่ละฝ่าย มันก็กลายเป็นว่าถ้าไม่ทำตอนนี้ โอกาสต่อไปคงจะยากแล้ว จึง ทุ่ม ทรัพยากรอาวุธร้ายแรงที่สุด เทคโนโลยีมีอะไรนี่เอาออกมาใช้กันเต็มที่จริงๆดูจากคลิปหลายๆคลิปดูจากรายงานข่าวหลายหลายกระแสที่ผมติดตาม เห็นเลยครับว่าครั้งนี้ทุ่มกันสุดตัว ตึกรามบ้านช่องที่ตั้งฐานทัพ แม้กระทั่งที่อยู่อาศัยประชาชนก็กลายเป็นเป้าของการถล่มโจมตีหนัก และที่สำคัญคือ ทั้งฝั่งของอิสราเอลนั้นมุ่งจะเด็ดหัว ตั้งแต่ระดับผู้นำกองทัพไปจนถึงล่าสุดเนี่ยผู้นำฝ่ายข่าวกรองทหารของอิหร่านระดับสูง ก็โดนสังหาร โดยการใช้วิธีการ ที่หาข้อมูล เกาะติดว่าความเคลื่อนไหวไปอยู่ตรงไหนณนาทีไหน และส่งทั้งโดรนทั้งขีปนาวุธเนี่ย มีความแม่นยำถึงขั้นที่ว่าลงไปถึงตัวบุคคลได้ ตรงนี้แหละครับ ที่สร้างความประหวั่นพรั่นพรึงให้กับ นักวิเคราะห์สงครามรอบนี้ว่าดุเดือดเลือดพล่านจริงๆและหลายฝ่ายก็แปลกใจว่าอิหร่านครั้งนี้ก็ไม่เบา อิหร่านที่เดิมเคยคิดว่าคงจะไม่อยากจะเปิดศึกหนักกับอิสราเอลถึงแม้เล็กกว่าแต่อิสราเอลนั้น ดุดันและ มีประสบการณ์ทำศึกสงคราม ที่ ได้ชัยชนะทั้งๆที่ตัวเองเล็กกว่า และถูกปิดล้อม แต่ครั้งนี้อิหร่านคล้ายๆจะสั่งสอนอิสราเอลพอสมควร ว่า Golden Dome ของอิสราเอลที่โด่งดังสกัดกั้นขีปนาวุธต่างชาติได้อย่างดีมาตลอดนั้นครั้งนี้ อาจจะไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เคยกล่าวอ้างก็ได้ นี่ครับ ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นฉากที่น่าตกใจ เพราะว่ามันอาจจะถึงขั้นที่เรียกว่าไม่มีใครสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัมป์ของอเมริกา หรือจะเป็น สีจิ้นผิงจีนหรือปูตินรัสเซีย เพราะว่ามีวี่แววด้วยว่า อินเดียปากีสถานยังถูกเชิญชวนเข้ามาร่วมเกมเลยครับ มันก็กลายเป็นว่า สงคราม proxy มันจะบานปลายทำให้ตะวันออกกลางกลายเป็นสนามรบที่ขยายวงจนกระทั่งไม่อาจจะควบคุมได้หรือไม่ แล้วถ้าอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นเส้นทางขนส่ง สินค้าสำคัญโดยเฉพาะน้ำมัน ภาพ ที่เห็นอยู่หรือฉากทัศน์ที่กำลังพิจารณาอยู่ก็คือว่า มันจะปั่นป่วนไปไม่เพียงแต่ราคาน้ำมันจะพุ่งพรวดพราดอย่างที่ขึ้นมาแล้วเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สองถึงสาม วันนี้ มันอาจจะหมายถึง เรื่องของการขนส่งสินค้าโลจิสติกส์ และการทำลายล้างที่หนักหน่วงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ขณะนี้ก็ได้ ที่เราเห็นภาพหลายๆภาพก็คือการที่ ฝั่งของ อิสราเอล พุ่งเป้าไปนอกเหนือจากฐานทัพ นอกเหนือจากสิ่งอำนวยความสะดวกหรือโครงสร้างที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์ ก็ยังพุ่งไปที่ คลังน้ำมัน และบ่อน้ำมันและแก๊ส กระทรวงน้ำมันของอิหร่านยอมรับนะครับว่าคลังน้ำมันชื่อดังมาก ซารานในเมืองหลวงเนี่ย ในเตหะรานเนี่ย ได้รับความเสียหาย จากการโจมตีของอิสราเอลค่อนข้างหนัก แล้วก็มีการยืนยันด้วยว่า ไฟที่ลุกไหม้ใกล้กับโรงกลั่นน้ำมันไฮฟาไฮฟานี่เป็นเมืองใหญ่อันดับสองอิสราเอลอยู่ทางเหนือ แปลว่าทั้งสองฝั่งก็ กระหน่ำโจมตีไป นอกเหนือจาก ที่เป็นฐานหลักทางกองทัพก็ยังเป็นจุดอ่อนของอีกฝ่ายหนึ่งก็คือเรื่องน้ำมัน ทั้งสองฝ่ายขู่นะครับว่าถ้าหากอีกฝ่ายหนึ่งไม่หยุดการโจมตี ก็จะมีการต่อต้านหนักหน่วงและรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ที่แปลกก็คือว่าอ้าวแล้วมันมีการเจรจาระหว่างอเมริกากับอิหร่านอยู่ไม่ใช่เหรอเรื่องของการ พยายามหาข้อตกลงเรื่อง อาวุธนิวเคลียร์ ปรากฏว่า มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันครับ อเมริกากับอิหร่านก็บอกว่ามีกำหนดเดิมเนี่ยจะกลับมาพูดจากันเกี่ยวกับเรื่อง ที่จะให้อิหร่านลดหรือเลิกการพัฒนา อาวุธนิวเคลียร์ เมื่อวันอาทิตย์คือเมื่อวาน แต่ปรากฏว่ายกเลิกไปแล้วครับ เพราะว่าผู้นำอิหร่านบอกเลย ว่าตราบเท่าที่อเมริกายังไม่สามารถทำให้อิสราเอลหยุดยั้งการโจมตีได้ ก็ไม่ต้องพูดถึงการเจรจาใดๆทั้งสิ้น จุดที่ถล่มหนักกันเนี่ยจะเห็นเลย ว่าทางฝั่งอิหร่านพุ่งเป้าไปที่สองเมืองหลักของอิสราเอลคือเทลอาวีฟ และไฮฟา ขีปนาวุธลงกันเป็นร้อยร้อยลูกกันเลยทีเดียว แล้วก็มี ฝั่งของทางอิสราเอลที่พุ่งเป้าไป ทางอิหร่านนั้นก็คือเมืองหลักๆที่ ต้องถือว่าเป็น จุดที่เป็นจุดอ่อนที่สำคัญ ของฝั่ง อิหร่านเลยทีเดียว คลังน้ำมันที่ว่านี้แหละครับ ชารานออยเดโป แล้วก็มีถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่กรุงเตหะรานที่ถูกโจมตีหนัก แล้วก็ปรากฏว่า <coughs> เห็นไฟลุกไหม้ใหญ่บริเวณคลังน้ำมันทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงเตหะรานด้วย ซึ่งก็แปลว่าความเสียหายครั้งนี้นี่จะไม่จำกัดอยู่แค่เรื่องทหาร แต่จะไป โดนเส้นเลือดใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจและวิถีชีวิต ของ คนทั้งอิหร่านและทั้ง ชาวอิสราเอลอย่างเห็นได้ชัดเจน จะนำไปสู่อะไรไม่มีใครบอกได้เพราะว่า เมื่อเปิดศึกกันหนักขนาดนี้ การยุติสงครามยาก จึงมีสัจธรรมพูดเสมอว่าการเปิดสงคราม การเข่นฆ่ามันง่าย แต่การระงับยับยั้งยุติสงครามเป็นเรื่องยากเหลือเกิน ขณะนี้เรากำลังเจอกับสถานการณ์ที่มีสงครามหนึ่งยูเครนยังไม่จบยังถล่มกันหนัก สองสงครามตะวันออกกลางระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนั้นทำท่าจะบานปลายหนักหน่วง ขึ้นไป และขณะเดียวกันอิสราเอลก็ยังสู้ศึกสงครามด้านกาซาอยู่นะครับเมื่อวานนี้ก็ยังถูกกล่าวหาว่าไปโจมตี จุดที่ชาวปาเลสไตน์ รอคอยความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมทั้งอาหารและยารักษาโรคถล่มไปจุดนั้นตายไปห้าสิบกว่าคน จะเห็นว่าอิสราเอลเปิดศึกได้รอบด้าน โดยที่ไม่สนใจว่า จะสามารถรับศึกหลายๆด้านพร้อมๆกันหรือไม่ เป็นเครื่องพิสูจน์หลายอย่างที่ นักวิเคราะห์ก็ยังงุนงงอยู่ครับว่า อิหร่านอิสราเอลนั้น จะต้องเสียหายอีกเท่าไหร่ต้องตายอีกเท่าไหร่กี่คน จึงจะยอมเจรจาครับ